ครับกลับมาหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรึกเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วหยิบแต่ล้านกันเลย <laughs> จัดไปตามนั้นนะครับ วานก็มาตามสไตล์แล้วก็ ตอนค่ำๆเราก็ไปคุยกันนะทางช่องพิเศษนะก็ถือว่าไปคุยเรื่องรัฐบาลก็มีตัวอย่างมีสถิติให้ท่านได้ดูแล้วก็ในเรื่องของชุดวิชาใหม่ที่จะไปบอกกล่าวให้ท่านรับรู้ด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะในชุดวิชาใหม่ที่จะมาเนี่ยอ่ะวันนี้ก็มาตามสบายๆนะเป็นวันที่ถือว่าเป็นวัน กลางๆสัปดาห์หน่อยนะก็ถือว่าเป็นวันอะไรวันพุธนะวันพุธวันพุธวันพุธ <laughs> วันพุธมีตลาดลาวนะวันพุธนี่เลยเดี๋ยวเราไปตลาดลาวพรุ่งนี้ก็ตลาดไทยนะพรุ่งนี้ตลาดไทยเดี๋ยวตลาดไทยเนี่ยผมขึ้นให้ค่ำๆนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ค่ำๆท่านก็สามารถเข้าไปฟังได้ทางช่องทางพิเศษนะขึ้นให้ค่ำๆเลยวิเคราะห์แบบลึกซึ้งเลยนะทางช่องทางพิเศษเลยนะทางช่องทางสมาชิกนะครับท่านก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะของรัฐบาลไทยวันที่สิบหก นะของพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้วันนี้วันที่สิบห้าของพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นในค่ำๆนะครับสมาชิกนะครับก็รอติดตาม นะครับ ครับนี่คือช่อง AHi Channel กลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเป็นจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณวังเป็นประจำนั่นแหละมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันเจนความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยชัดๆจัดไปว่ากันไปตามนี้นะขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูหน้าเด้งดึงสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปังบอกเมื่อวานนี่สั่งหน่อยสั่งหน่อยโอ้ย <laughs> หายเงียบหายเงียบเอาสั่งหน่อยสั่งหน่อยนะวันนี้เอาสักกี่โหลดี วันนี้เอาวันนี้วันพุธใช่ไหมอ่าวันนี้วันพุธวันพุธนี่มันต้องประมาณสักห้าสิบหกโหลครับวันนี้นะเอาสักห้าสิบหกโหลนะวันนี้นะห้ามพลาดนะห้าสิบหกโหลนี่ห้ามพลาดเลยนะสั่งเลยนะครับเอาสั่งเลยสั่งเลยห้ามพลาดนะครับนะก็ขอบคุณนะฮะสำหรับที่ท่านสนับสนุนช่องรายการมาแล้วก็ขอบคุณที่ท่านยังติดตามและขอบคุณที่สั่งหนังสือมาด้วยนะหนังสือก็ทยอยส่งนะครับรอนิดหนึ่งนะครับรอนิดหนึ่งคือรอระยะการส่งนี่แหละครับหนังสือเรียบร้อยแล้วนะก็ท่านใดที่จองมาอะไรมันก็ตามลำดับไปก็ส่งไปตามลำดับไล่ไปเรื่อยๆนะไล่ไปเรื่อยๆนะได้แน่นอนหนังสือไม่ต้องกังวลนะครับเพราะมันเป็นชุดความรู้ครับมันเป็นชุดความรู้ท่านได้ไปตอนไหนท่านก็ได้มีความรู้ตอนนั้นนะก็คือไม่ต้องไปกังวลเลยได้ความรู้ตอนไหนก็ว่าไปตามนั้นก็ได้จังหวะนั้นแน่นอนชัดเจนเพราะหนังสือนี้ถูกยอดมากไปแล้วนะส่วนท่านใดที่มีหนังสือแล้วอยากจะเรียนด้วยเนาะก็สามารถสมัครได้ในคอร์สพิเศษนะเปิดสอนออนไลน์ชุดวิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยอยู่แล้วหรือท่านใดที่ไม่อยากอ่านหนังสือก็เรียนเลยก็ได้นะครับก็เช่นเดียวกันนะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ไลน์ก็บ้านมาดูหนึ่งเก้าแปดนะก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ้าว วันนี้กลับมาดูตามปกตินะแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะทำมาสไตล์ให้ให้ท่านได้เห็นแบบนี้มากกว่านะก็ลองดูครับลองดูถ้าหากว่าเป็นยังไงแล้วแต่สลับกันไปนะแบบใหม่แบบเก่าแบบคละกันไปผมว่าผมว่าน่าจะน่าจะดีน่าจะดีน่าจะดีสำหรับผมด้วยส่วนนึง <laughs> นะดูคละกันไปอ้าววันนี้เดี๋ยวผมเอาขึ้นลาวไว้ก่อนสูตรลาวเนี่ยผมว่าท่านผมทำมาหลายครั้งหลายคราแล้วท่านก็ไปไปหาไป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 เอานะซิมเซิมอะไรต่างๆนี่ท่านเป็นท่านเป็นแล้วล่ะครูพระจำมานานแล้วนะผมก็ให้มันทั้งปีแล้วเรื่องสูตรนะเพราะฉะนั้นเรื่องสูตรตอนนี้ก็คืออ่าผมจะไม่ขึ้นให้นะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะเรียนสูตรก็ต้องไปดูคลิปเก่าๆได้คลิปเก่าก็มีท่านก็เอามาลองพิจารณาดูนะครับอ่าส่วนซิมส่วนอะไรท่านหาได้อยู่แล้วท่านก็เอามาเทียบเคียงดูของเรานะของเรานะครับของเราว่านไปตามนั้นนะทีนี้ผมก็จะมาขึ้นให้ตรงที่ดวงดาวเลย นะขึ้นให้ท่านดวงดาวเลยเนี่ยครับดวงดาวเลยนะ ขึ้นดวงดาวให้ลักษณะอย่างนี้เลยแหละนะลักษณะอย่างนี้เลยดวงดาวลักษณะอย่างนี้นะแต่ว่าตัวตัว ซี โอ ผมก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้เล็กน้อยอาจารย์จะสงวนสิทธิ์ทำไมก็มันบังพอดีไงเพราะเลยผมจะทำยังไงให้ไม่บังท่าน ถ้าผมหลุดจากตรงนี้ไปมันก็ไปบังคนอื่นหลุดตรงนี้มาก็ไปบังตรงอื่นผมก็เลยไม่อยากข้ามไปข้ามมานะลักษณะนี้ก็เลยอ่ะมันบังตรงไหนไว้ก็บังตรงนั้นไว้แล้วกัน <laughs> คราวที่แล้วนี่ก็ตัวตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะตัวที่ ซี โอ นี่ถือว่าสุดยอดนะของเรานี่ผมถือว่าสุดยอดเลยอันนี้ผมเนี่ยผมจะให้ท่านได้เห็นอ่าจังหวะดวงดาวด้วยไงนะจะได้เห็นจังหวะดวงดาวด้วยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับนะ อันนี้ของลาวครับเราผูกดวงแล้วก็จะอยู่ที่ราศีเมษนะราศีเมษนะราศีเมษนี่กลุ่มราศีธาตุไฟอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องหาในกลุ่มดาวเขานี่แหละนะเพราะฉะนั้นก็เราจะได้ตัว เอ็น ดี เอส เอ็ม หนึ่งสองห้านะแล้วก็จะได้ตัว ดี อาร์ ที ก็ห้าหนึ่งสามมันก็จะจนอยู่ที่หนึ่งกับห้า ถ้าหนึ่งกับห้าไม่มาก็สามสองประมาณนั้นนะก็จัดไปอย่างนั้นได้ถ้าถ้าหนึ่งกับห้าไม่มาก็สามสองถ้าหนึ่งกับห้ามาท่านจะไปอะไรก็ลงไปข้างล่างก็ได้เป็นสามห้าแปดห้าอย่างเงี้ยสามห้าแปดห้าถ้าเกิดถ้าเกิดห้ามานะก็สามห้าแปดห้าถ้าหนึ่งมาล่ะหนึ่งหนึ่งมาก็ หนึ่งมาแล้วก็จะจัดไปเป็นหนึ่งแปดหนึ่งสามนี่ก็ได้หนึ่งแปดเนี่ยหนึ่งแปดนี่ก็ได้หนึ่งแปดหนึ่งสามนี่ก็จัดถ้าหนึ่งมานะอันนี้ก็เราจัดไปตามนั้นแต่ว่าถ้าอย่าลืมมุม ที จี ซี นะลาวในมุม ที จี ซี ลาวเราได้ห้าสองสาม อ่า เอ็น ดี เอส เอ็ม เราได้หนึ่งสองห้า ดี อาร์ ที เราได้ห้าหนึ่งสามเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราจะเจอห้าสองห้าสามอยู่เนี่ยครับจะเจอวนอยู่เนี่ย อ่าหนึ่งห้า อ่าหนึ่งห้าสองสามอยู่ประมาณเนี้ยหนึ่งห้าสองสามจะเจออยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาเคลียร์กันก็คือทั้งสามส่วนนี้มันจะเจออยู่ที่ห้าใช่ไหมอ่าทั้งสามส่วนมันจะเจออยู่ที่ห้าเป็นอันดับแรกนะลองลงไปมันน่าจะเจออยู่ที่สองกับหนึ่งกับสองก็เจอพอกันสองกับสองเจอพอกันสามก็เจอสามที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามนี่เจอเท่ากันแต่ว่าห้านี่เจอทุกอันเลย นะห้าเจอทุกอันเลยในสามอันเจอทุกอันเลยเป็นห้าเป็น อาร์ เอส ด้วยใช่ไหมล่ะห้าเป็น อาร์ เอส ด้วยห้าเป็น D แอล ดี ด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อห้าเป็น แอล ดี ปุ๊บท่านก็ไปยิงกับห้าแปด ห้าสามนี้ได้หรือถ้าจะไปยิงห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่แล้วไปดูตัว ตัวแล้วตัว L L N ลาวด้วยนะไปดูตัว L N ลาวด้วยคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายึดห้าตัวนี้ก็มีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสามถ้ายึดแล้วก็ห้าสี่ถูกไหมครับอ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นหรือถ้าจะไปยิงห้าหก ห้าหนึ่งอีกอ่ะนะห้าหก ห้าหนึ่งเพราะหกกับหนึ่งเป็น เอ อาร์ นะของเราหกกับหนึ่งเป็น เอ อาร์ นะครับ หกกับหนึ่งเป็น เอ อาร์ วี อาร์ ของเรามีไหมครับ วี อาร์ ของเรานี่เราน่าจะเจอศูนย์กับห้าใช่ไหมก็เจอห้าอยู่ดี นะเจอศูนย์กับห้าก็เจอห้าอยู่ดีห้ายังจะยืนอีกนะ ห้ายืนอีกถ้าไปยิงกับยามิทามเลยห้าหนึ่งห้าสี่ได้นะห้าหนึ่งห้าสี่ได้นะก็ห้าหนึ่งห้าสี่ได้ก็ประมาณนั้นห้าหนึ่งห้าสี่ได้ถ้ายิงกับยามิทามตัวยามิทามนะห้าหนึ่งห้าสี่ห้าสามนั่นแหละห้าหนึ่งห้าสี่ห้าสามนั่นแหละครับถ้ายิงตัวยามิทามได้เลยนะก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ส่วน สายหวานยาวของเราเนี่ยผมก็จะมาให้เหมือนกับอาตรงนี้ได้เหมือนกันนะเอาไปใช้ได้เหมือนกันแต่สายหวานยาวก็จะมีเฉพาะนะผมไม่ได้ทำมาแต่ว่าท่านก็เอาตรงนี้ไปใช้ได้เหมือนกันสายหวานยาวนะครับเนี่ยจุดนี้ก็สายหวานยาวเนี่ยท่านเอาไปสามารถเอาไปใช้ได้นะตรงนี้เอาไปใช้ได้เลยสายหวานยาวสายหวานยาวตามระบบไม่มีอะไรครับก็สามห้าแปดห้าสามศูนย์แปดศูนย์นะก็ตามนี้เลยนะครับนี่ตามระบบเลยนะครับ พอสามกับแปดทำมาได้ตัง อาร์ เอส คือห้ากับศูนย์แล้วก็วางกันเลยก็สามห้าสามศูนย์ แปดห้าแปดศูนย์ก็จัดไปตามนั้นโดยที่สองกับหกไปยิงข้างหน้านะสองกับหกไปยิงข้างหน้าแต่ถ้าบังเอิญถ้าเราวิเคราะห์ตามนี่ ดี เอ็น เอส เอ็ม หนึ่ง สอง ห้า อาร์ ที ที อาร์ ดี อาร์ ที คือห้าหนึ่งสามเราเจอหนึ่งกับห้า เจอหนึ่งกับห้าถ้ายังไปจัดห้าหก ห้าสอง หนึ่งหก หนึ่งสองนี่ก็ได้เห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็จัดแบบนี้ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันแล้วก็สามกับแปดมายิงนะท่านก็จะได้ประมาณสามตัวประมาณนั่นแหละตัวแนวโน้มก็สอง หก สามอยู่แล้วใช่ไหมสองกับหกนี่ก็ถือเป็นตัวแนวโน้มนะชัดเจนมากๆนะชัดเจนมากๆ ดี เจ อาร์ หนึ่งกับหนึ่งกับสองอ่ะก็จะวนอยู่ตรงนี้มีหนึ่งมีสองมีห้ามีหนึ่งมีสองมีห้ามีหกก็วนอยู่แค่นี้ครับถ้าไม่ไปไหนหรอกที่ลาวนะอันนี้ตลาดลาวว่าไปท่านก็สังเกตดูว่า เอ็น ดี เอส เอ็ม จะมาหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าตรงนี้นะแล้วก็ ดี อาร์ ที จะมาหรือเปล่าห้าหนึ่งสาม นะถ้าเจอตัวนี้ก็จะมีห้ากับหนึ่งนั่นแหละถ้าห้าหนึ่งไม่มาก็สองสามตามที่ผมว่าก็แปดสองสามก็อ่าสองสามนั่นแหละก็ว่าไปสองสามเลยท่านก็เอาตัว วี อาร์ มายิงก็ได้ วี อาร์ มันสูงกว่าห้าไง อ่าสูงกว่าห้าท่านก็เป็นศูนย์ สอง สามก็ได้หรือถ้าห้ามาก็ชัดเจนมากเพราะห้าเป็น วี อาร์ อยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้คือของเรานะก็ให้ท่านดูไปนี้จัดไปตามนี้แล้วกันนะจัดไปตามนี้ก็ดูรายละเอียดต่างๆได้นะตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดสายหวานยาวตามที่ผมก็เจาะไว้ตามนี้นะอันนี้สายวิเคราะห์เจาะจากระบบนะสายเจาะยังไม่มีนะครับอ้าวก็ว่าไปตามนั้นนะครับว่าว่าว่าจากการมาตามนี้แล้วกันก็ว่าไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันให้ท่านได้เห็นตามนั้นแหละท่านจะได้ เข้าใจนะพอท่านเข้าใจท่านก็จะได้หาแนวทางในการที่จะทำให้เราได้ตังค์จากดวงดาวได้ใช่ไหมคนเราก็ต้องมีนี่แหละแล้วเรามีความรู้มีแนวทางมีแล้วก็หาเงินได้จากดวงดาวที่ชัดเจนมากๆนะก็ว่าไปตามนั้นอ้าว ก็จัดไปตามนั้นทีนี้ อ่าเราก็เราก็มาต่อที่อ่าผมไปลาวให้ดูก่อนนะนี่จะเป็นรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะว่าไปตามนี้นะว่าไปตามนี้เลยอันนี้คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะก็จะได้ถึง สิบเจ็ด สามสิบ สิบแปด สิบเก้า สามสิบนั่นแหละอ่าเราจะเจอตรงนี้อ่า เอ็น ดี เอส เอ็ม เราก็เจอหนึ่งสองห้าเหมือนกันแต่ อาร์ ที ดี อาร์ ที เราเจอห้าหนึ่งสามใช่ไหมเราเจอห้าหนึ่งสามมันก็เจอห้ากับหนึ่งอยู่ดี นะถ้าห้ากับหนึ่งไม่มาก็สองสามเหมือนเดิมนะเอาเจอห้ากับหนึ่งอยู่ดีนะอันนี้เจอห้ากับหนึ่งอยู่ดีอ่าเจอห้ากับหนึ่งอยู่ดีครับอ่าเจอห้ากับหนึ่งอยู่ดีรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจอห้ากับหนึ่งอยู่ดีอันนี้ตามระบบคุยแล้วครับ สามห้าแปดห้า สามศูนย์แปดศูนย์ นะก็หกแปดห้าแล้วก็หนึ่งสามห้าเนี่ยก็ถือว่าตามระบบสายวันยาวก็ท่านจัดไปตามนี้ได้เลยนะของฮานอยออนสปาดานังนี่ถือว่าชัดเจนมาก นะชัดเจนมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ตรงนี้เราไปดู แอล โอ ดี แอล โอ ดี ห้าเจ็ดแปดเหมือนกันนะเหมือนเหมือนรอบสิบอ่าสิบ อะไรสิบยี่สิบนาฬิกาเหมือนกันเป๊ะเลยนะยี่สิบนาฬิกาเหมือนกันเป๊ะห้าเจ็ดแปดเหมือนตัวเดียวกันครับถ้าเจ็ดแปดท่านยึดแปดก็ได้ใช่ไหมถ้ายึดแปดถ้าเรายึดแปดมาท่านก็เอามายิงห้าแปดเนี่ยครับนะห้าแปดหนึ่งแปดนี้ก็ได้ห้าแปดหนึ่งแปดนะยึดตรงนี้ได้เลยครับอ่า เอ็น ดี เอส เอ็ม กับอ่า ดี อาร์ ที เนี่ยมาเจอหนึ่งกับห้าอยู่แล้วก็ห้าแปดหนึ่งแปด นะก็จัดไปตามห้าแปดหนึ่งแปดแต่นี้ก็จะเจอแต่ห้าแปดนะหนึ่งแปดไม่มีแต่นี้เราจะเจอแต่ห้าแปดเราเจอแต่ห้าแปดหนึ่งแปดไม่มีนะเจอแต่ห้าแปดครับก็เนี่ยก็เน้นไปที่ที่ห้านี่แหละห้าแปดนั่นแหละครับนะห้าอะไรก็ได้แหละถ้าท่านชอบแต่ว่าในนี้เราจะเน้นห้าแปดหรือห้าหนึ่งห้าสองก็ได้นะครับห้าหกก็ได้ห้าหกนี่ถือว่าเป็น ดี เจ ไอ ครับอันนี้คือตามรอบของเขา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ อ่าสายวันยาวก็ท่านจัดไปตามนี้สายหวานสั้นก็อ่ายังไม่มาสายหวานสั้นนั้นก็เอาตัวนี่ห้ากับสองเนี่ยไปยิงห้ากับสองไปยิงก็ไม่มีอะไรมีสามห้าแปดห้าแค่นั้นเอง อ่าแปดห้าสามห้าแค่นั้นเองนะถ้าก็เล่นสามศูนย์แปดศูนย์ก็ทั้งก็สองแปดสามศูนย์สองแปดศูนย์ก็อยู่แค่นั้นเองเหมือนกันนะครับนี่ลักษณะนี้นะอ้าวอันนี้คือในเรื่องของฮานอยออนสปาดานังนะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าทีนี้เราลองมาดูวิเคราะห์ดูเก้าโมงเก้าโมงสามสิบ เก้าโมงสามสิบมันเป็นตลาดหุ้นนะ ตัวนี้ครับเก้าโมงสามสิบเป็นตลาดหุ้น ตัวที่ผมบังอยู่เนี่ยตัว ซี โอ เนี่ยถือว่าเคล็ดลับสุดยอดมากผมเปิดมาปุ๊บท่านจะเห็นเลยทันทีเลยนะอันนี้ผมอัดคลิปอยู่ที่น่าจะประมาณสักเก้าโมงกว่าๆแต่ว่าเขายังไม่รายงานนะว่ามามามาอะไรน่าจะยังไม่รายงาน ผมน่าจะอัดคลิปอยู่ประมาณสิบโมงกว่ายังไม่ได้ดูว่าอ่าเช้าเขาดูอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนยังไม่มาครับยังไม่ได้รายงานนะเช้าเนี่ย นี่เคเช้านี่ยังไม่ได้รายงานครับยังไม่ได้รายงานเลย อ่าจีนเช้านี่เคเช้ายังไม่ได้รายงานนะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราเราเรามาดูนี่เคก่อนก็ได้นะดูดูลักษณะเนี่ยท่านดู เอ็น ดี เอส เอ็ม เนี่ยหนึ่งกับห้า อันนี้เราเจอ ดี อาร์ ที ห้าสองสามใช่ไหมเราเจอห้าถ้าห้าไม่มามันก็มีแค่หนึ่งสองหนึ่งสามครับ ถ้าห้าไม่มามีแค่หนึ่งสองหนึ่งสามถูกไหมล่ะอ่าถ้าห้าไม่มาก็มีแค่หนึ่งสองหนึ่งสามก็จัดไปแค่นี้นะถ้าห้าไม่มาห้าไม่มาถ้าไม่แค่หนึ่งสองหนึ่งสามครับอยู่แค่นี้เองเนี่ยคือนิเคนะนิเคตลาดเช้านี่นิเคตลาดเช้าถ้ามาตามนี้แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปดูตรงนี้ไอตัว แอล ดี แอล ดี เราเจอห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม ห้านี่ห้านี่ห้านี่เรามันจุดตรงนั้นเลยถ้าห้าไม่มาใช่ไหมห้าไม่มาก็หนึ่งสองหนึ่งสามห้าไม่มาก็หนึ่งสองหนึ่งสามถ้าห้าไม่มาตรงนั้นก็จะมีแค่เจ็ดกับเก้าใช่ไหมเจ็ดกับเก้าถ้าไปยิงอะไรล่ะถ้าไปยิงเป็นตัวตัวเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนี่ก็ได้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนี่ก็ได้นะหรือจะไปยิงเป็นเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าแปดนี่ก็ได้นะยิงงี้ก็ได้นะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าแปดนะถ้าไม่ออกเบิ้ลก็เก้าเก้าถ้าก็เจอเก้าอยู่แล้วตรงนี้ห้าเจ็ดเก้าก็เจอเก้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเจอเก้าอยู่แล้วแต่แต่เก้าเราเจอตัวเดียวเจ็ดเราเจอ ดี เจ อาร์ ก็อาจจะแล้วก็แต่แล้วแต่ท่านว่าไปแล้วกันถ้าเกิดเป็นพี่น้องหรือสิบแต้มอะไรท่านก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันเนาะ ถ้าเอาจัดมาตามนี้เราก็เจอถ้าห้ากันห้าไม่มาก็มีแค่หนึ่งสองหนึ่งสามก็จัดไปก็ตามนี้นะแล้วก็ตัว ซี โอ ด้วยจัดอันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างตัวระหว่าง เอ็น ดี เอส เอ็ม คือหนึ่งกับห้าแล้วก็ ดี อาร์ ที ห้าสองสามไงถ้ามันชนอยู่กับห้าถ้าห้าไม่มาเราตัดออกไปก็ห้าไม่มามันก็จะเหลือแค่หนึ่งสองหนึ่งสามก็อยู่แค่ประมาณนี้นะครับนี่ที่ K นะนี่ K เช้านะแล้วท่านไปดู ซี โอ นะโอ้ ซี โอ เนี่ยผมว่าน่าจะลงล่องได้เป๊ะเวอร์เลยนะของของของอ่าของนิเคนี่นะใครได้จากนิเคใครเรียนอ่าอ่าใครเรียน ซี โอ ไปแล้วก็บอกด้วยว่านิเคมาอะไรหนึ่งมาหรือว่าหนึ่งสามหรือหนึ่งสองมาหรือห้ามานะก็จัดไปตามนั้นถ้าห้ามาก็ตั้งห้า ซี โอ ก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะห้า ซี โอ ซี โอ อะไรล่ะถ้าเกิดห้า ซี โอ ไม่มาก็ไม่แค่หนึ่งสองหนึ่งสามนี่แหละถ้าไปเจอ ซี โอ ด้วยนะหนึ่งเจอ ซี โอ ก็จัดเลยครับไม่มีอะไรเลย ก็หนึ่งสามหนึ่งสองก็จัดไปแค่นั้นนี่คือนิเคเช้านะอันนี้ผมมาท่านดูเฉยนะที่จริงท่านทำแบบนี้ได้ทุกรอบแหละถ้าท่านเรียนรู้มาก็เข้าใจได้ทุกรอบนะอ้าวอันนี้ก็มาท่านดูสไตล์วันนี้นะวันนี้มีลาก็ทำให้สบายสบายใจได้ไม่ต้องไปอ่าไม่ต้องไปอะไรมากไม่ต้องไปอะไรมากนะไม่ต้องไปอะไรมากก็ให้เข้าใจตามนั้นละกันว่ามาตามนี้ละกันอ้าวขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสนะจะทำอะไรก็ขอให้มีความเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคง เราก็จะได้นำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ปัญญานังรัตนังนรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์เมื่อเรามีปัญญาก็สามารถนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จได้ปัญญาจะเกิดได้ก็ต้องเกิดจากสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์ก็คือสุคือการฟังจิคือการคิดจินตนาการลิคือการขีดเขียนแล้วก็ปุก็คือปุจฉาถามไม่เข้าใจให้ถามเวลาเราเข้าไปในห้องเรียนอะไรต่างๆนานาเราไม่เข้าใจเราก็ถามครับนั่นแหละปัญญามันจะเกิดตรงนั้นเมื่อเราศึกษาบ่อยๆเรียนรู้บ่อยๆมันก็เกิดปัญญาปัญญาเกิดบ่อยๆก็จะเป็นเซนส์เซนส์ก็เห็นปุ๊บมันก็จะมองได้ปั๊บทันทีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องมีความเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะการให้เป็นเห็นความสำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้ขอทุกท่านมีความสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ